สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังสถานการณ์เกี่ยวกับของกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในช่วงนี้เองครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองหรือว่าฝนตกในบางแห่งอยู่นะครับแต่ทางด้านของในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับคุณผู้ฟังน้ำป่าก็ไหลหลากนะครับซึ่งพื้นที่ต่อไปที่จะมีการรับน้ำเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมการให้ดีนะครับคุณผู้ฟังเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ติดตามสถานการณ์นั้นอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของน้ำที่กำลังมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังในส่วนของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องมีการคำนึงถึงเช่นเดียวกันนะครับแต่หลายคนเองนะครับก็อาจจะมีอาการป่วยนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจนะครับเกี่ยวกับโรคไข้หวัดไข้เลือดออกรวมไปถึงโควิด -19 และที่กำลังเป็นที่ระบาดอยู่ตอนนี้นั่นก็คือโรค RSV นะครับคุณผู้ฟังซึ่งก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเช่นเดียวกันการแพร่กระจายของเชื้อหรือว่าการแพร่หรือว่าการติดเนี่ยก็เกิดจากสารคัดหลั่งหรือว่าไอจามรวมไปถึงนะครับการสัมผัสสิ่งของร่วมนะครับคุณผู้ฟังซึ่งอาจจะฟังคล้ายๆคลึงกับในส่วนของช่วงโควิดที่ผ่านมาครับที่มีการจามหรือว่าเป็นสารคัดหลั่งที่มีละอองบนอากาศอะไรเงี้ยครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าหากเราจะป้องกันก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยก็สามารถป้องกันได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงนะครับคุณผู้ฟังการที่เราดูแลสุขภาพเองเนี่ยยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญการออกกำลังกายการรับประทานอาหารรวมไปถึงการพักผ่อนให้เพียงพอสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราก็จะทำให้ตัวภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนใกล้ชิดในครอบครัวนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ติดตามในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำงานด้วยความทุ่มเทแล้วก็ห่วงใยในส่วนของสถานการณ์น้ำในหลากหลายพื้นที่นะครับทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดตามสถานการณ์น้ำนะครับพร้อมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในช่วงที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังโดยมีนะครับร้อยตรีธนัทสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาและรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำในช่วงที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟัง โดยท่านรองอธิบดีกล่าวนะครับว่าสรุปภาพสถานการณ์น้ำในประเทศไทยนะครับจะได้รับผลกระทบนะครับจากร่องมรสุมพัดผ่านนะครับส่งผลกระทบให้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำนะครับและฝนเป็นจำนวนมากมีน้ำท่วมขังนะครับแล้วก็ดินสไลด์บางพื้นที่หลังจากนี้นะครับคุณผู้ฟังตั้งแต่ในช่วงของวันที่3กันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่7กันยายนครับคุณผู้ฟังน้ำฝนนะครับจะลดลงนะครับมวลอากาศเย็นเข้ามาแทนที่และส่วนของฝนนะครับจะกลับมาตกในจำนวนมากอีกในช่วงของตั้งแต่หลังวันที่7กันยายนเป็นต้นไป สำหรับในส่วนของข้อกังวลในเรื่องของพายุโคอินุนะครับประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมชลประทานเองก็ได้มีการกล่าวรายงานประชุมนะครับในเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับว่าภาพรวมนะครับจากปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ตอนบนของประเทศโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนื่องจากนะครับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศไทยตั้งแต่ในช่วงของเดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับทำให้หลายพื้นที่นะครับได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำวังมีพื้นที่น้ำท่วมนะครับเนื่องจากบริเวณน้ำนะครับมีแม่น้ำวังล้นตลิ่งส่งผลกระทบนะครับจากจังหวัดลำปางนะครับจังหวัดตากบางส่วนนะครับลุ่มน้ำยมนาถนะครับคุณผู้ฟังจากปริมาณน้ำฝนนะครับที่ตกในส่วนของเขตจังหวัดแพร่ครับคุณผู้ฟังทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับการเริ่มมีผลกระทบนะครับกับในส่วนของจังหวัดสุโขทัยที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของลุ่มน้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเนื่องจากนะครับปริมาณน้ำนะครับในแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องมีการบริหารการจัดการน้ำนะครับจราจรน้ำนะครับพื้นที่ในลุ่มน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตอนล่างโดยควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยานะครับให้มีผลกระทบนะครับต่อพื้นที่ท้ายน้ำเนี่ยน้อยที่สุดโดยในส่วนของลุ่มน้ำชีและมูลครับคุณผู้ฟังพื้นที่ที่ตอบสนองนะครับตอนบนเองเนี่ยในลุ่มน้ำชีในปริมาณเนี่ยน้ำก็เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วเช่นเดียวกันส่วนในพื้นที่แม่น้ำชีนะครับตอนล่างยังคงมีน้ำล้นตลิ่งในบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและก็จังหวัดยโสธร มีแนวโน้มนะครับที่จะมีการลดลงของน้ำเช่นเดียวกันนะครับ มีในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็อาจจะมีน้ำท่วมในบริเวณดังกล่าวเนื่องจากนะครับปริมาณน้ำล้นตลิ่งนะครับในบริเวณสถานี M7 อำเภอวารินชำราบโดยปริมาณน้ำดังกล่าวนะครับจะไหลลงสู่น้ำโขงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถระบายน้ำได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน ภายหลังในส่วนของการรับฟังการบรรยายสรุปครับคุณผู้ฟังทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานร่วมกันตลอด 24 ชั่วโมง ในช่วงที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์นะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่ทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาตลอดและก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนซึ่งในครั้งนี้นะครับก็ต้องมาดูอะไรด้วยตัวเองนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำแห่งนี้ทั้งเป็นอีกหนึ่งการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับแบบเรียลไทม์และฟังในส่วนของการติดขัดนะครับในการปฏิบัติงานเพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ทุกคนนะครับได้ทำงานอย่างราบรื่นแล้วก็เป็นประสิทธิภาพนะครับสูงสุดนะครับในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป สำหรับในส่วนของท่านรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าในครั้งนี้ครับก็ได้มีการเชิญหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาประชุมนะครับผ่านระบบ video conference อีกด้วยเพื่อไม่เป็นในส่วนของการรบกวนหน้าที่การงานนะครับที่ทำงานอยู่ในส่วนของพื้นที่ต่างๆโดยในครั้งนี้นะครับก็มีในส่วนของสำนักงานชลประทานทั่วประเทศนะครับกรมอุตุนิยมวิทยามาร่วมกันในการประเมินสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยได้มีการคลี่คลายแล้วก็ปัญหาในส่วนของการจัดการน้ำเนี่ยได้มีการจัดการที่ดีและอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรัฐมนตรีครับก็ได้มีการเน้นย้ำในเรื่องสำคัญนะครับที่ต้องมีการหารือเรื่องก็คือเรื่องการวางแผนการรับมือมวลน้ำนะครับที่จะเข้ามาอีกระลอกนะครับซึ่งจะซ้ำเติมในส่วนของสถานการณ์ที่แย่ลงไปกว่าเดิมการประชุมในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของความเห็นต่างๆนะครับในเรื่องของการขจัดปัญหานะครับแล้วก็พูดคุยให้ตรงกันเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดและทันต่อสถานการณ์และได้มีการมอบนโยบายและก็สั่งการนโยบายนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด5ด้านนะครับคุณผู้ฟังซึ่งด้านที่1นะครับประกอบไปด้วยนะครับคุณผู้ฟังสถานการณ์น้ำในกรมชลประทานนะครับบูรณาการกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดจราจรน้ำนะครับในลุ่มน้ำชีมูลลุ่มน้ำยมน่านและลุ่มน้ำเจ้าพระยาอันที่2นะครับให้หน่วยงานนะครับในส่วนของจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมชลประทานตรวจสอบนะครับความมั่นคงของผนังกั้นน้ำสะพานและก็ในส่วนของอาคารชลประทานให้มีความมั่นคงแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับในทุกฤดูกาลนะครับแล้วก็ในส่วนที่3นะครับคุณผู้ฟังการช่วยเหลือให้หน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนรวมไปถึงนะครับเร่งซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับกำจัดขยะนะครับที่มากับน้ำและตามไปด้วยนะครับในส่วนของประชาชนร้องขอทางด้านของทางกรมปกครองแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยบูรณาการนะครับในการระดมสภากำลังหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคส่วนของทหารนะครับแล้วก็หน่วยงานส่วนท้องถิ่นในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปทางด้านของการพยากรณ์อากาศครับคุณฟังก็ให้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องให้แจ้งไปยังหน่วยงานนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็แจ้งเตือนนะครับอากาศกับพี่น้องประชาชนในการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำทั่วประเทศอย่างใกล้ชิด ในส่วนที่5นะครับคุณผู้ฟังการแจ้งเตือนครับก็ให้กรมชลประทานนะครับร่วมงานกับหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ทราบสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและทันต่อสถานการณ์นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเพื่อที่จะทำให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีการใช้ชีวิตนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับได้อย่างปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆที่ได้มีการเกิดเหตุในตอนนี้อยู่นะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อการเตรียมการที่ดีนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของด้านโฆษกเองครับก็ได้มีการตอบสนองหรือว่าออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้มีการสั่งการไว้นะครับคุณผู้ฟัง โดยในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ฟังทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาครับก็ได้มีการออกมาเตือนพี่น้องประชาชนครับให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับและฝนที่มีการตกสะสมโดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการรายงานสถานการณ์นะครับทุกๆวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงล่วงหน้านะครับซึ่งทางด้านของท่านโฆษกประจำสำนักรัฐมนตรีครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาครับได้มีการพยากรณ์อากาศนะครับ7วันข้างหน้าคุณผู้ฟังทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับยังมีฝนฟ้าคะนองมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับคุณผู้ฟังพร้อมแนะนำให้ควรระมัดระวังขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ระมัดระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกรรโชกแรงบางแห่งซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะนะครับในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งนะครับเพิ่มความระมัดระวังนะครับในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับการไปอยู่ในที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณานะครับที่ไม่มีความแข็งแรงนะครับส่วนชาวเรือนะครับควรเดินเรืออย่างมีความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงนะครับการเดินเรือไปยังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองดังนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่มีการตกสะสมก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามสถานการณ์ในส่วนของการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยาต่อไปนะครับ พูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบ้างครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการผนึกกำลังนะครับสนับสนุนในการขับเคลื่อนนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขและก็งานสาธารณสุขชายแดนภาคใต้นะครับโครงการร่วมมือไทยกัมพูชาในระยะที่ 2 ทางด้านของนายแพทย์อภิชาติวัชรพันธ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการแผนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาไทยกัมพูชาสาขาสาธารณสุขระดับประเทศประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับทางด้านของท่านรองอธิบดีเองกล่าวนะครับว่าการประชุมคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการความร่วมมือด้านสาธารณสุขระหว่างไทยกัมพูชากระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการหารือกับ 13 หน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่า TICA ของทางกระทรวงการต่างประเทศเพื่อเป็นการทบทวนนะครับผลการดำเนินงานที่สำคัญนะครับของงบประมาณปี 2566 และเป็นการวางแผนร่วมกันสำหรับในส่วนของปีงบประมาณ 2567 หลังจากแนวคิดในการขับเคลื่อนโครงการเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้ง2ประเทศนะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับปราศจากโรคปราศจากภัยสุขภาพภายใต้กรอบ MOU ตัวอย่างในส่วนของความสำเร็จนะครับในเรื่องของการวางแผนนะครับปีงบประมาณนี้นะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือในส่วนของจังหวัดสระแก้วนะครับจัดประชุมนะครับเชิงปฏิบัติการนะครับในการซ้อมแผนบนโต๊ะกรณีนะครับสถานการณ์สมมุติการระบาดของโรคไข้หวัดนกระหว่างสระแก้วนะครับบนเตียงเมียนมาเจ้ยพระตะบองและอันที่2นะครับจังหวัดตราดนะครับได้มีการส่งมอบเครื่องพ่นสารเคมีเพื่อเป็นการควบคุมเร่งแพร่เชื้อนะครับมาลาเรียเพื่อเป็นการนะครับเสริมสร้างการป้องกันโรคนะครับจากยุงให้ได้เป็นอย่างดี และอันที่3นะครับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาทได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการบริการนะครับการพยาบาลและผลลัพธ์นะครับของการพยาบาลและการฝึกปฏิบัติการพยาบาลในด้านต่างๆสำหรับในส่วนของพยาบาลชาวกัมพูชาครับก็จะมีในส่วนของแนวทางในการจัดการเมื่อมีภาวะตกเลือดนะครับหลังคลอดด้วยนั่นเอง สำหรับในส่วนของผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับเลขานุการอนุกรรมการกล่าวนะครับว่าคณะอนุกรรมการนะครับได้เป็นอีกหนึ่งการทำงานนะครับที่มีการทำงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในการลงนาม MOU ระหว่างในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขไทยและก็ของทางกัมพูชานะครับเมื่อปี 2559 และได้มีการเริ่มจับมือนะครับกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงต่างประเทศอย่างเป็นทางการนะครับตั้งแต่ปี 2560 และขับเคลื่อนความร่วมมือนะครับมาตลอด 7 ปีมีความสำเร็จมากมายนะครับภายใต้แผนงานเพื่อเป็นการพัฒนาไทยกัมพูชาสาขาสาธารณสุขนะครับที่จะประกอบไปด้วย 5 โครงการนะครับคุณผู้ฟังโครงการที่1นั่นก็คือการสอบสวนโรคและการเฝ้าระวังโรคติดต่อนะครับตามแนวชายแดนอันที่2นะครับโครงการเสริมสร้างนะครับความร่วมมือและรับมือนะครับกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามแนวชายแดนอันที่3นะครับโครงการนะครับส่งเสริมขีดความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอันที่4นะครับโครงการสร้างความเข้มแข็งระบบส่งต่อผู้ป่วยและอันที่5นะครับโครงการพัฒนาโรงพยาบาลคู่มิตรนั่นเองทางด้านของผู้แทน ITCA นะครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการกล่าวขอบคุณสื่อมวลชนนะครับผู้ชื่นชมในส่วนของหน่วยงานและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการนะครับตลอด 7 ปีที่ผ่านมาผ่านแผนโครงการนะครับในความร่วมมือไทยกัมพูชาทางด้านของสาขาสาธารณสุขระยะที่2นะครับจะถือว่าเป็นอีก1ปีนะครับที่จะได้มีการดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับในส่วนของหน่วยงานที่เข้าร่วมนะครับในการหารือในครั้งนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับกองบริการสาธารณสุขกองโรคติดต่อทั่วไปกองด้านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคสำนักงานนะครับความร่วมมือระหว่างประเทศสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ชลบุรีสำนักงานควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาทและพื้นที่เป้าหมาย 6 จังหวัดนั่นก็คือจังหวัดจันทบุรีตราดสระแก้วศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีจำนวนกว่า 60 คนนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่จะทำให้แต่ละพื้นที่นะครับในเขตชายแดนเองเนี่ยได้มีทางด้านของสาธารณสุขที่ดีนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านเราเองนะครับจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่นำเชื้อเข้ามาสู่ในประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนของกรมควบคุมโรคก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับเกาะสมุยครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะเป็นการร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันการบาดเจ็บนะครับและเสียชีวิตแบบบูรณาการนะครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กลัดในรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวนะครับว่าปัจจุบันครับคุณผู้ฟังชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมีกิจกรรมการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยมากยิ่งขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับนั่นก็คือการท่องเที่ยวในชายหาดนะครับหรือว่าทะเล ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังจากข้อมูลสถานการณ์อุบัติเหตุนะครับทางถนนในช่วงเทศกาล 5 ปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังตั้งแต่ปี 2561 จนถึง 65 พบว่าเทศกาลปีใหม่นะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับจำนวน 1,765 รายนะครับเฉลี่ยปีละ 353 ราย เทศกาลสงกรานต์นะครับมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 1,983 ราย เฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 397 รายนะครับและจากข้อมูลสถานการณ์การจมน้ำนะครับพบว่าคนไทยนะครับเสียชีวิตจากการจมน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ปีละ 3,000 คนครับคุณผู้ฟัง และกลุ่มอายุที่พบการเสียชีวิตนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือเด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปี ส่วนมากนะครับเกิดจากในช่วงวันหยุดนะครับหรือช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน นอกจากนั้นนะครับยังพบว่านะครับสถานการณ์การบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับจากแมงกระพรุนพิษในทะเลไทยนะครับตั้งแต่ปี 60 จนถึง 64 มีจำนวนผู้บาดเจ็บรุนแรงนะครับที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลจำนวนกว่า 225 ราย ส่วนใหญ่นะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางด้านของท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวต่อนะครับว่าทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเห็นควรสนับสนุนนะครับให้เกิดการขับเคลื่อน โดยมีรูปแบบนะครับที่มีประสิทธิภาพ และมีการบูรณาการภาคีเครือข่ายการแก้ไขทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการลดการบาดเจ็บและการเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุนะครับทางถนน การจมน้ำและการสัมผัสแมงกะพรุนพิษนะครับ จึงได้มีการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการดำเนินงานนะครับโดยรวมนะครับกับเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งนะครับของกรมควบคุมโรคเองเนี่ยก็ได้มีการมอบเครื่องนะครับกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดออโต้และสาธิตนะครับในการช่วยเหลือหรือว่าการช่วยชีวิตนะครับขั้นพื้นฐานนะครับให้กับคนที่มาอบรมในการประกอบการนะครับแล้วก็รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ทางด้านของอุบัติเหตุนะครับทางท้องถนนเองทางกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้มีการมอบหมวกนิรภัยนะครับที่ได้มีการใส่ลวดลายนะครับที่เป็นคำขวัญแล้วก็เป็นยันนะครับจากสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะครับวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร เพื่อการรณรงค์ในการขับขี่อย่างปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางหลาย ๆ กระทรวงเองก็ไม่ได้อยากให้เกิดความเสียหายนะครับถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎต่าง ๆ หรือว่าปฏิบัติตามข้อควรระมัดระวังที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการพูดไว้นะครับก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารดีนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับวันนี้นะครับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย